สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็ภูมิใจนำเสนอแกงไตปลานะคะ Fish Curry นะ เป็นอาหารใต้นะ เป็นแกงที่เราชอบมากที่สุดเลย เผ็ดร้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของเครื่องแกงนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ที่ recipe นะคะ อันดับแรกเราก็มาตำยี่หร่าพริกไทย เม็ดผักชีแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวจะมี recipe ให้ตรงในส่วนท้ายคลิป มีข่า มีขมิ้น มีรากผักชี มีผิวมะกรูด พริกสด หอมแดง กระเทียม ตะไคร้นะคะ แล้วทุกอย่างมาหั่นด้วยกันนะคะ หั่นแล้วก็ค่อยๆใส่แล้วก็ตำลงไปนะคะ อันนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนที่เราตำแล้วก็จะมีพริกแห้งด้วย4เม็ดนะคะ เราใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ พอตำได้แล้วก็ทุกอย่างก็จะเข้ากันแบบนี้นะคะ พอแล้วพอสุดท้าย พอตำได้ที่แล้ว ให้เนื้อเขาเข้ากันละเอียดนะคะ จะได้กลิ่นหอมของพริกแกงมากเลยนะคะ ก็คือมีขมิ้นเนาะสีก็จะเหลืองเผ็ดร้อน แล้วก็ตำนะคะตำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเข้ากัน พอเสร็จปุ๊บก็สุดท้ายก็ใส่กะปิค่ะ กะปินี่ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ทุกอย่างประสานเข้ากันดีนะคะ พอใส่กะปิเสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของเครื่องดับคาวนะคะ ก็เราก็จะต้มน้ำไตปลาก่อนนะคะ ไตปลาก็มีขายทั่วไปนะคะ แล้วก็เตรียมผักนะคะ ผักก็จะมีฟักทอง มะเขือ ถั่วฝักยาว หน่อไม้เนาะทั่วไป ก็แล้วแต่ใครจะใส่นะคะ บางทีเขาก็ใส่ถั่วพูด้วยนะคะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทุกอย่างก็หั่นพอคำนะคะ มะเขือนี้ในน้ำก็ใส่เกลือด้วยจะทำให้เนื้อมะเขือขาวนะคะ ต่อไปขั้นตอนแรกก็มาใส่น้ำนะคะ ประมาณ2ลิตรนะคะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ พอน้ำเริ่มใกล้จะเดือดแล้ว เราก็ใส่เกลือนะคะ เกลือเม็ดหรือเกลือแกงนี่แหละค่ะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำนะคะ เพื่อที่จะให้ดับคาวของปลาไตปลานะคะ ไตปลาขวดก็มีขายตามตลาดทั่วไปนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่แล้วก็ต้มประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะ ไฟปานกลางไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ ต้มเขาให้ไตน้ำไตปลาออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปเนี่ยนะคะ พออันดับต่อไปพอต้มเขาเสร็จดับไฟแล้วก็ตักเขามากรองนะคะ กรองเอาส่วนที่เป็นพวกสมุนไพรออกนะคะ แล้วก็จะมีกากของเนื้อไตปลาอยู่ด้วยนะคะ นี่นะคะ กรองเขาออกให้หมดเลย นี่นะคะ ก็สเปรดนิดนึงเนาะ แต่ก็ โอเค น้ำไตปลาก็จะออกมาเนี่ยค่ะเคล็ดลับความอร่อยนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มใส่ผักนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วตั้งไฟ น้ำที่กรองได้มาตั้งไฟก็ใส่ตัวที่สุกยากไปก่อนก็เป็นตัวหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่ต้มแล้วนะคะ อันนี้มีปลาทูด้วยนะคะ พอต้มหน่อไม้ระหว่างต้มเราก็มาแกะเนื้อปลาทูออกนะคะ เอาแต่ก้างเอาแต่เนื้อก้างออก แล้วก็ใส่ฟักทองนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ใส่ฟักทองเสร็จปุ๊บปิดฝาน้ำเดือด ต่อไปก็ตามด้วยมะเขือค่ะ มะเขือเปราะมะเขือม่วงได้หมดนะคะ นี่นะคะ ผักเยอะมาก พอเสร็จปุ๊บ ก็ปิดฝาแล้วพอน้ำเดือดเราก็มาใส่พริกแกงค่ะ ถั่วฝักยาวนี่ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเขาสุกง่าย ตักน้ำในหม้อเดือดๆเนี่ยค่ะ มาคลุกกับตัวเครื่องแกงนะคะพอใส่เครื่องแกงจะได้ละลายดีนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงลงไป นะคะ นะคะเครื่องแกงที่เราตำเอง สัดส่วนเรซิปีจะมีให้ในรายละเอียดคลิปนะคะ เสร็จปุ๊บน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็เริ่มใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ถั่วฝักยาวสีเขียวๆนะคะ แล้วคนให้เขาเข้ากันนิดนึง แล้วก็ปิดฝาพอน้ำเดือดแล้วก็ปรุงรสค่ะ อาจจะปรุงรสเราชิมก่อนนะคะ เพราะว่าความเค็มของตัวไตปลาก็มีอยู่แล้ว แล้วก็เราใส่เกลือไปในน้ำด้วยเงี้ย ก็ทำให้อาจจะเค็มแล้ว แล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ พอดีเลย ก็อาจจะตัดด้วยน้ำตาลหวานนิดนึงนะคะ สัก2ช้อนชาก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้หมดเลยค่ะ พอเสร็จปุ๊บก็ชิมตามชอบ แล้วก็ใส่ปลานะคะ ใส่ปลาลงไป น้ำเดือดดีแล้วก็ ที่เราจะเทสตัวที่เราจะเช็คว่าผักสุกแล้วก็คือตัวฟักทองอะค่ะ เราตักฟักทองมาใส่ถ้วยแล้วลองเอาช้อนบดดูนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะ ทานคู่กับไข่ดาวไข่เจียวนะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ อันนี้ก็มีตัวหมูทอดด้วยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย